แล้วคนเล่าที่เขานำไป ความดีความชั่วแค่ไหน ที่ทำไปในโลกดุนยา อิหม่ามพร่ำสอนว่าก่อนจะลับโลกา อย่ามัวหลงศักดินา ลืมตัวไปว่าต้องลาโลกไป กระดานสามแผ่นผ้าขาวสามผืน อย่าคิดว่าจะยั่งยืน ต้องกลับคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไป ต้องจากทรัพย์สิน จากถิ่นที่อยู่อาศัย จะรวยหรือจนก็ตาย เขานำไปฝังในกุโบ ต้องจากไรนาสวนยางสวนผัก จากคนที่รัก ต้องจากยศศักดิ์ใหญ่โต จะเก่งแค่ไหน เขานำไปฝังกุโบ บางคนสร้างบ้านใหญ่โต แต่มีกุโบไว้เป็นที่นอน บางคนสร้างบ้านใหญ่โต แต่มีกุโบไว้เป็นที่นอน